พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนพู้นล่ะ เสียงความแซ่บความนัวความอร่อยต้มปลาค่ะ
ดังฟืนครับมื้อนี้
ต้มปลาแล้วก็นี่ก็สิเอาไปปรุงค่ะ
ด่วน
สิเฮ็ดซั่วปลา
สัวปลานางครับแซ่บๆมื้อนี้
นี่ค่ะ อายขึ้นทวนทวนว่างยานี่โอ้ปลามันขนาดเนาะ
นี่ ครับบ่าวญ้อกัน
ซั่วปลานาง
มาแต่หัวแต่สวนครับมื้อนี้
ซั่วปลานาง
เตา
ปลากะแยงบ่ค่ะ ปลากดบ่ ซั่วใส่กันเลยค่ะ ปลาเนื้ออ่อนคือเก่าค่ะทุกคน พู้น ผักบ่าวญ้อสิซั่วใส่ ซอยหอมค่ะทุกคน อ่า หอมรวมค่ะ หอม ต้นหอมผักชี แล้วก็หอมป้อม แล้วก็ใบผักแพว ซั่วนี่ต้องมีผักแพวค่ะ ผักแพวหรือผักไผ่เนาะค่ะเนาะ อ่า เติมว่าเครื่องลงไปค่ะ เครื่องซั่วเราน้ำปลาแดกค่ะ บางคนก็สิต้มใส่พร้อมกัน อันนี้บ่ต้มใส่พร้อมก็ได้เด้อค่ะทุกคน อ่า กีบเดียวก็บ่พอบ่บ่าวญ้อส้มเดะ บักนาวอันนี้ โอ้ย พู้นน่ะน้ำเพิ่นหลายกว่าสิว่าหั้น อื้อหือ พู้นน่ะหอม เติมลงไปค่ะ ผงนัว โอ้ย พริกค่ะทุกคน ข้าวคั่วค่ะทุกคน ซั่วนี่หั้นบ่ขาดข้าวคั่วข้าวไหม้เนาะ
อืม
บ้านเราเอิ้นข้าวคั่วหรือข้าวไหม้เนาะค่ะเนาะ
อืม
พู้นน่ะบ่าวญ้อคนน่ะ ไปค่ะเทใส่ถาดกินกันเลยค่ะทุกคน
ตัวปลานางครับ
พู้นน่ะ อื้อหือ
หลากหลายหอมนะใส่กับขั้วไปหอมรสดอกครับ
แล้วเลยค่ะนี่คือซั่วปลาเนี่ยไปไปกินกันค่ะ
ไปครับบัดนี้
มาแล้วค่ะทุกคน พู้นน่ะ โอ้ย ซั่วปลานาง ไปค่ะ กินกันเลย มาค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ ข้าวเหนียวร้อนร้อนเลย
โอ้ยหอมหอมหอม
ซั่วปลาค่ะทุกคน
ผัก กับสัวเจ้าหุ่นจักผักกระดุมกระเดาผักกระโดน
ซั่วปลานาง
เอาเอา
ปลาเสื่อม ปลาเนื้ออ่อนคือเก่าค่ะ อื้อหือ
พูดน้ำม้อนคอกันนะ
อื้อหือ
อืม
สุดยอดเลยบ่าวญ้อ พู้นน่ะ
อืม โอ้ปลานางครับตัวพอดีกิน อืม โอ้ยมันกันนะ อืม
คักหลาย หอมผักแพรว ซั่วนี่บ่ขาดผักแพรวค่ะ หอม
อืมอืม กระโดน อืม
หอม มันเลย แซ่บหลาย
อืม อืม
คักเนาะบ่าวญ้อเนาะ
ครับ อืมอืมโอ้ปากพอดีคำ อืม
ปลาก็มันมันโดดหัว
อืมอะไร โอ้ผักกระเดาบ่ได้ลวกเอาเลย อืม อืมครับผักกระเดา อืม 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 อร่อย อืม
ถั่วพู
อืม อืม โอ้ยของมันล่ำเนี่ยนะ อืมอืม
อ๋อ
ผักขนาดนี้ อืม
ครับ อืม ปลาค่ะทุกคน อืม อืม
ผักขนาดนี้ อืม อืมอืม ไก่ครับ
ครับ อืม ไก่แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูก
อืม อืม เอ๋อผักกระเดาอ่ะ อืม
ซั่วปลาค่ะทุกคน
อืม ผักครับ อืมครับ อืม
อืมอืมคักขนาดนั้น
อืม
หอมบ่เนาะ เอาบ่
อืม หอมบ่ ไก่
อืม ผักกระโดนก็คัก
อืม
ผักกระเดาก็คัก อืม นะคะคน อืม คัก โอ้ยบักม่วง
อืมเอาไหมเอาไหม
อืม
คักเนาะ
คักอะไร
อืม
บักม่วงเบา หน่วยกำลังพอดีเลยค่ะ ส้ม แซ่บ อืม โอ้ยครับ
โอ้ยแซ่บหลาย โอ้ยแซ่บ โอ้ยพี่น้องพอดีคำ อืม โอ้ย
ติดฮอต
โอ้ย
โอ้
เนี่ยผัดฟันผัดศอกไปแล้วเนี่ย โอ้ย ได้นาง
โอ้แซ่บหลายค่ะทุกคน พูดนะ
อืมโอ้เนาะครับ กำลังจึงหูปลาอยู่เฮ้ยศอกซับกันฮะ
คัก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 โอ้ยบักม่วง บักม่วงเบาค่ะเนี่ย อืมโอ้ยตะกบดังกรอบรส
อืมอืม
เขาเรียกมะม่วงเบานะคะทุกคน กินกับป่นกับแจ่วนี่แซ่บหลาย กินกับซั่ว กับซั่วปลา
กินแจ่วให้โต อืมเอาแม่นังตัวนี้เอาอืม
อืม อืม เออ
ลูกให้เจ้าเลย ดูนั่น
อืม
ยายนางกินปลานาง <laughs>
โอ้ยอร่อยมาก
อืม
อืม โอ้คักอ่ะ
ฮะ อืม อืม ปลา อืมอืม ครับ อืม
มื้อนี้ได้ซั่วปลานางปลาเนื้ออ่อนฝากพี่ต้อนน้องเด้อค่ะเด้อ
อืม
แซ่บหลายค่ะซั่วใส่ผักแพรวใส่ข้าวคั่วหอมพริกหอมข้าวคั่วหลายกับผักหลายอย่างผักกะเดาแหน่
อืมอืมอืม ผักกระเดา ครับ
บักม่วงเบาแหน่ค่ะบักเขือ บักงุ้งเงี้ยวมื้อนี้กินบ่ดีกินบ่แซ่บขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะพู้นน่ะบ่าวญ้อเอารูดเลยบ่าวญ้อ
อืม อืม อืม
พู้นน่ะ โอ้ยครึ่งวับ
อืม
ตั้งแต่หัวสุดหาง คักสุดยอดค่ะ
อืมครับ
เอาคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะบ่าวญ้อเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามกัน
อืม ครับผม ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับกดติดตามให้นะ
ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าครับน้ำ
มื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย